ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ของสาวหล้าน้อยเบิดทุกคน บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้เนาะ สาวหล้าน้อยผ่านมาทุกคนเลย ก็เลยเห็นทางน้องปอนเพิ่นนั่งอยู่ผู้เดียวเนาะ ก็เลยแวะเข้ามาโอ้มาลม แวะเข้ามาถามข่าวถามคราวทุกคนเลย เป็นจั่งใดทุกมื้อนี้เนาะ เรื่องหัวใจมีคนแบบว่าเข้ามาแบบปิดใจน้องหรือยังเนาะทุกคน มื้อนี้ก็สิบ่ค่อยได้ยินสຽงสาวหล้าน้อยปานใดเด้อทุกคน ເພາະວ່າຍັງເຈັບຄໍຢູ່ເນາະ ເວົ້າຫຼາຍບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນຊະທຸກຄົນເລີຍ. ໂດຍມັນກໍຊິມີສຽງລົດລົບກວນແດ່ເດີທຸກຄົນ ເພາະວ່າຮ້ານຂອງນ້ອງເພິ່ນນີ້ກໍຢູ່ແຄມທາງເນາະ. ໂດຍເປັນຈັ່ງໃດເພິ່ນຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງທຸກມື້ນີ້ຂາຍດີບໍ່ເນາະ ເຮົາກໍຊິເຂົ້າໄປໂອ້ໄປລົມ ເຂົ້າໄປຖາມເພິ່ນທຸກຄົນເລີຍ. ກ່ອນອື່ນກໍຂໍຝາກ FC ທຸກຄົນ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວຫຼ້ານ້ອຍນີ້ເດີທຸກຄົນເດີ. ແລ້ວສິ່ງທີ່ສຳຄັນກໍຢ່າລືມເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ສາວຫຼ້ານ້ອຍແດ່ເນາະ. ໂດຍ ກະໂອເຄເນາະ ທາງສາວຫຼ້ານ້ອຍພ້ອມທີມງານກະຊິເຂົ້າໄປຫາທາງນ້ອງປອນເພິ່ນເລີຍທຸກຄົນເດ້. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີນ້ອງປອນເນາະ.
ໂດຍ.
ຮູ້ສຶກວ່າບໍ່ໄດ້ເຫັນເພິ່ນດົນທຸກຄົນ.
นั่งนั่ง
ໜ້າກໍກ້ຽງແລ້ວເນາະ ປັດຈຸບັນ.
เฮ้ย
ເປັນอะไรอันว่าช่วงนี้บ่ได้ค่อยไปไสบ่
อ่ะมาเชียวนั่ง
บ่ บ่ได้สู่ไป
อืม
ปกอาจมากันนะ ไปได้คือว่าใส่ชุดดำแท้มื้อนี้
อยู่เรือนเฮ็ดเวียกย้านมันเปื้อนเนาะ ใส่เครื่องสีขาวก็เลย
อืม ใส่ชุดดำแล้วมันถือว่าเปื้อนแล้วมันก็บ่ค่อยเห็นเนาะ
แม่น ซักมันก็ออกหั้นนะ
อืม
มื้อนี้ก็ปกติผันหนาวมื้อนี้ผันร้อนเนาะ
แม่น ร้อนมื้อนี้ แดดแรง
ช่วงนี้บ่ได้ไปเล่นไสเลย
บ่ บ่ได้ไป เปิดร้านคุมื้อ
อืมเวียกงานอยู่นาก็บ่ได้ไปแล้ว
ค่าเฝ้าร้าน ค่าขายปูนนี่แหละ ก็เลยบ่ได้ไป
ปูนนี่
คันสิปิดร้านบัดเขาเจ้าก็โทรหั้นนะ
ผู้ซื้อ
ก็
อืม
บ่
แม่นได้เข้ามาอีกก็เลยอยู่ซะบ่ได้ไป
แสดงว่าปูนนี่ต้องได้ขายทุกมื้อแม่นบ่
แม่น ก็พอได้ขายอยู่
อืมก็มาบัดหนึ่งทีละเท่าใด
ก็แล้วแต่เป็นบางมื้อ
อืมเอามาเป็นแบบคันรถเป็นโตนเลยบ่เพิ่นจะเอามาซื้อ
โอ้ เอาปูนมานะ
บ่เจ้ามาซื้อหั้นนะ
ก็แล้วแต่
แล้วแต่เพิ่นใช้อันนี้บ่
แม่น ผู้หลายผู้น้อย
อืมเป็นอะไรช่วงนี้ก็มีแบบผู้บ่าวทักเข้ามาเล่นอยู่บ่
บ่ บ่มี
เงียบเลย
แม่น
อ้าก็เป็น แหละเนาะ ทางน้องเพิ่นก็ผู้จบผู้งามแต่ว่าตอนแรกๆนี่หาหลายคนทักมาเนาะ
แม่น ทำอิฐนี่หลายจนบ่รับบ่ได้รับบ่ไหวพู้นแหละ
ตอบมันก็บ่ทันแม่นบ่
แม่น
ช่วงนี้หาเงียบหายไปแล้ว
ช่วงนี้เพิ่นเห็นโดนแล้ว
<laughs> จืดจางแล้วเนาะ
เห็นเรื่อย
แม่น
เห็นเรื่อยแล้วบางคนก็อาจจะบ่กล้าทักมาเนาะบางคนก็ได้
แม่นเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ทางงามเนาะ ที่หนึ่งนี่คืองามสองก็แบบฐานะบ้านเรือนก็แบบดีค่อนข้างว่าดีนะ หลายคนก็อาจจะบ่กล้าเข้ามาลม
คือว่าเนาะบางคนก็ว่าอิหยังบ่อยากจีบบ่อยากเด็ดดอกฟ้าเขาว่า <laughs> ก็มีหลายคอมเมนต์เข้ามาเนาะเกี่ยวกับทางสาวปอนเพิ่น
โดย
บางคนก็ว่างามหลายก็บ่ดีขี้ร้ายหลายก็บ่เอาเพิ่นว่าจักสิเอาส่ำใดเนาะหนุ่มเราก็ได้
แต่ว่าเพิ่นจะคุยแบบว่าคุยในฐานะแบบอ้ายรักน้องรักแบบว่าอยากลึกอยากเคยซี้นะไปหามาแวะซี้ก็ได้บ่
โดย ได้
เพราะว่าเพิ่นบางทีเพิ่นมาเนาะเพิ่นก็อยากมาแบบแวะกินข้าวกินน้ำนำจั่งซี้
โดย รู้จักรักแพงกันไว้เนาะ
แม่นแล้ว
โดย
ย้านว่าทางน้องแบบว่าสิว่าจั่งใดบ่อยากคบจั่งซี้นะ
ย้านว่าบ่อยาก
ครบเบิดหั้นแหละ คะแนนว่าเพิ่นก็หวังดีกับเรา
เพิ่นมือสักแต่
เราก็หวังดีกับเพิ่นหั้นนะ
มันมาแม่
คบแบบ อ้ายน้องหรือว่าลุงเนาะ
แม่เลย
แม่น
ก็หลายรูปแบบหลายรูปแบบแบบว่าคำว่ารักแพงกัน
รักแพงกัน
เพราะว่าเรือนสาวปอนนี่ก็อยู่ริมทางเนาะเวลาเพิ่นไปมาเที่ยวไสเพิ่นก็แวะได้สะดวกสบายหั้นนะ
แม่น โดย
ร้านเองก็อยู่เรือนก็เปิดร้านขายเครื่องเนาะ
แม่น
แวะซื้อน้ำซื้อไหนเนาะน้ำเย็นๆกินแล้วก็พักผ่อน
บ่มี คนมาสัมภาษณ์บ่ช่วงนี้คือเงียบ
โอ้ บ่ได้ให้สัมภาษณ์อะนะ
แม่น
แม่น
อ้าวเป็นจั่งใด
ฮะ
บ่ว่าง
เป็นจั่งใดคือว่า
บ่ว่างได้ บางเทื่อเพิ่นมาตอนเช้าเราก็ยังบ่ทันแล้วเวียกหั้นนะ
อืม
ตอนเช้า
มา
ดี
ก็เวียกก็อยากหลายแม่น
แต่เช้าแกเนาะ
ดีอยู่บ่ทันว่าเออเราก็ยังบ่ทันตื่นนอนแม่นบ่
ตื่นมาก็ตื่นแต่เช้าอยู่ หากเราหลายเวียกเนาะ
<laughs> โดย
มันผู้เดียวหั้นนะ
อืม
แม่ก็พาไปนาแต่เช้าหั้นนะตื่นมา
คนผู้เดียวเฮ็ดเวียกหลายอย่างเนาะเพื่อสิแล้ว
แม่นบางเทื่อก็
มาทางน้องชายจะได้สะ
เพิ่นอยู่ค่าย
อืมอยู่เรือนคนเดียวเนาะ
แม่น
ก็คือตื่นมาเพื่อสิเปิดร้านเนาะหรือว่า
แม่น
เมี้ยนเครื่องเมี้ยนของในเรือนภายในเรือนแต่เช้า
กวาดร้าน
คันมาตอนสายสายแบบนี้ได้ถ่ายมันบ่
แม่น <laughs> มันก็ถือว่าแล้วแหล้วเนาะส่ำนี้
คือว่าเราก็
อาบน้ำอิหยังก็แล้ว เพื่อเราสิ เพิ่นมาแต่เช้าเราก็เวียกก็ยังบ่แล้ว เพื่อเราสิอาบน้ำอาบในอิหยังก็สาย
อืม
จะบ่ได้ให้ถ่าย
เพราะว่าโต
ก็ง่ายๆก็เพื่อกินข้าวนำได้เนาะ
แม่น
<laughs> ก็พักก่อน
เวลาเพิ่นอยู่คนเดียวเนาะ
แม่น
คำว่าอยู่คนเดียวคือค่ำมาแล้วพ่อกับแม่เข้ามานอน
แม่น
ตอนเช้าแล้วเพิ่นก็ไปก็ให้
แม่น เพิ่นก็ไปแต่เช้าตอนเช้าแบบว่านึ่งข้าว นึ่งข้าวอิหยังแล้วแล้วเพิ่นก็ไปหั้นนะ
อืม
เพิ่นท่าเอาข้าวตอนเช้าแล้วเพิ่นก็ไป มีแต่แลงแล้วก็เข้ามานอนพี้
อืม นั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าบ่ค่อยเห็นเพิ่นออกช่อง YouTube เนาะ
โดย
คนคิดว่าทางสาวปอนนี่คือว่าบ่เห็นออกช่องเนาะโดนๆ คิดว่าเซาให้ถ่ายแล้วซั้นเนาะ
แม่น
นะ
ก็ช่วงนี้ก็แบบว่าดราม่าหลายหั้นนะ
ย้านบ่
ย้าน drama บ่
แม่น
ก็เลยหยุดก่อนแม่นบ่
แม่น
ย้านแบบใดอะหลายที่สุด
แม่นคำ drama ย้านส่วนใด
เพิ่นเว้าให้เราหั้นแหละเนาะ
เว้าเกี่ยวส่วนใดส่วนใด
เว้าบางคนก็เว้าแนวบ่ดีหั้นนะ
ยก
อืม
เว้าบางเทื่อ
มาตัวอย่างได้บ่จักข้อ
ตัวอย่างก็คือเรามานั่งหาเงินอิหยังประมาณนี้หั้นนะ
อื
อืม
ม
ว่าเรานี่ไปตั๋วเพิ่นอิสังประมาณนี้
ที่เขาเจ้าเว้าว่าหยังสาวลาวตั๋วบ่าวไทยนำบ่
แม่น
แม่น
สาวลาวเปิดใจเปิดกระเป๋าหนุ่มไทย
แม่นแม่นแม่น
อืม
เปิดสาวลาวเปิดใจบ่าวไทยเปิดกระเป๋าเนาะ
แม่น
ก็ผันไปอีกแบบ <laughs> ก็ที่แท้ก็หลายคนเนาะโตะแต่ก็มารวมเบิด
แม่น มันก็มีทั้งคนสาวโสดเราก็บางคนก็ตั๋วอีหลีก็มีบางคนก็จริงใจเนาะ มันก็
อืม
มีหลายรูปแบบ
ก็แล้วแต่คนผู้ลมเนาะ
แม่น
ส่วนหลายคน ชาวลาวเปิดใจแบบจริงใจนี่ส่วนหลายจะบ่พ้อกันเนาะกับคนที่จริงใจหั้นนะ
แม่น
ส่วนหลาย
บางเทื่อก็คันสาวลาวจริงใจบ่าวไทยผัดตั๋วไปซี้นะ
นั่นแหละตัวนั้นแหละมันบ่พ้อกันนะ
มัน แม่น
อืม
แต่ตอนนี้ก็ ค่อนข้างดราม่าก็เกือบหลายเนาะ
แม่น
บ่ว่าเกือบหลายหลายเนาะบางคนก็ตั้งช่องมาโดยเฉพาะบางคนก็ได้
ดราม่า แม่น
ตั้งช่องเพื่อมา เว้าเนาะ
ประจานชาวลาวเราก็มี
แม่น
แม่น
ว่าชาวลาวเรานี่หลายใจแล้วก็หลอกลวง
แม่น
หาเงินแบบสบายๆหั้นนะ
แม่น มันจะด้านลบหลายกว่าเนาะ
<laughs> อันนี้ก็ แม่น
อืม
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นผู้จะโอนเนาะ
แม่น ก็ขึ้นอยู่กับเราสองคนนี่แหละลมกันเนาะ
โดย
สิว่าจั่งใด
เพิ่นก็เต็มใจหั้นนะ เราก็บ่ได้แม่นว่าสิว่าไปบังคับเพิ่นเงินอยู่นำเพิ่นเนาะ
แม่น
คันเพิ่นบ่ให้เราสิไปเอาได้ซะบ่
แม่น
เพราะว่าเราก็อยู่คนละประเทศเนาะว่าแล้วก็
แม่น
บ่ได้ว่าไปลักไปเล็มเนาะคันเว้าเรื่อง
อยู่คนละ
แม่น
เงินก็เพิ่นต้องโอนหั้นนะเพิ่นเป็นคนโอนเอง
แม่น แม่น
แบบเราลมโทรศัพท์ไปคำหนึ่งแม่นเพิ่นก็
อืม
ถือใจแล้วก็แม่นโอนโลดเนาะ
แม่น
แทนที่ก็เบิ่งก่อนก็ได้หั้นนะ ลมไปก่อนจักเดือนหรือ2เดือนหรือ3เดือนก็ค่อยว่าไป
มีแต่อิหยังก็โทษแต่ชาวลาวสองมาก็โทษทีมงานเราเนาะ
แม่น
แม่น
ว่าสุมหัวกัน
แม่น
หลอกลวงเงินคนไทยหั้นนะ
หลายคนหลายเว้าเนาะ
แม่น
แม่น
แต่เราก็ไม่แม่นว่าอยู่ซุมโฮกันเนาะ
แม่น
เพราะว่าเราก็อยู่หลายบ้านไม่แม่นจะอยู่บ้านเดียว
แต่ว่าคำนี้เราก็ห้ามเขาเจ้าบ่ได้เนาะ
อืม
เจ้าเว้ามาเราก็มีแต่ตั้งรับอย่างเดียว ว่าเราสิเฮ็ดแนวใดต่อ ควรเซาบ่หรือว่าควรแก้ไขไปต่อหั้นนะ
โดย
อืม แต่บางคนก็ผู้สาวอันขี้โต้หรือว่านั่นก็ไม่ได้เห็นมาบอกทางเฮาเนาะไปขี้โต้ระหว่างสองคน
แม่น เราก็บ่ได้รู้นำเนาะ
<laughs> เฮาก็มีแม่นทาง YouTube ก็มีฮู้เอง
ซุเพิ่นลมกันเองเนาะ
เพิ่นลงกันเอง เฮาก็มีฮู้ว่าสิเพิ่นขี้โต้
คันสิเว้าแล้วก็คันออกทางช่องหลายก็แบบย้านเพิ่นดราม่าหลายเนาะ
แม่น
ที่จริงแล้วเราก็แบบบ่ได้ว่างขนาดนั้นเนาะ
บางคน แม่น
แต่ว่าทีมงานนี่ก็มา ถือเวลาซื่อๆเนาะทุกคน ถ้าว่ามื้อใดที่ว่าน้องเพิ่นบ่ว่างทางเราก็สิบ่ได้แบบถ่ายทำให้ FC เบิ่งเนาะ
โดย
ก็คือถ่ายเนาะส่วนหลายบ่ได้ บูลลีเรื่องการเปิดใจเราก็มาถามไถ่ชีวิตประจำวันเนาะแต่ละมื้อว่า
แม่นแล้ว
โดย
ชาวลาวเรานี่เฮ็ดหยังแหน่บ่แม่นสิมาว่า
นั่งหาเงินบ่
เอิ้นแม่น <laughs> บ่ได้นั่งหาเงินเด้อทุกคนเด้นั่งอยู่เปิดร้านเนาะ
แม่น
การที่เราหาเงินคือประหยัดเต่าพุ่นแหล้วเนาะ
แม่น
อืม
บ่เฮ็ดเวียกสิได้เงินง่ายๆเนาะ
ไปนั่งท่าเอาเงินเพิ่นจักมื้อเลยเพิ่นจะโอนให้เราเนาะ
แม่น
แม่น
อืม
ถูกผู้เพิ่นดีแบบว่าผู้ใจใหญ่ใจซัปพอร์ตหยังก็ได้เนาะ
ก็
ถูกผู้คนบ่ได้ก็เพิ่นก็เว้าให้เราหั้นนะ
แม่น แต่ช่วงนี้เราจะแชตกับ
แม่น
FC เรายังระวังตัวนะทาง YouTube เราก็
แม่นแม่น บางคนก็
เราจะแชตไปเลิกเราก็ย้านอย่างเดียวนะ
แม่น
แบบมีคนจอบตลอด <laughs> เราก็ไม่กล้าแล้วเนาะ
แต่ว่าช่วงนี้หาผ่อนแล้วทางน้องปอนเพิ่นนี่เนาะเรื่องแบบการโอ้การลม
แม่น
สิแบบบางๆแล้วคนเข้ามา
บ่มีเลยแหละที่ว่าบาง
เงียบเลย
บ่มีเลยสิ
ๆแม่น
เงียบเลย
จะเป็นแนวใดเนาะ ส่วนหนึ่งนี่หาบ่กล้าส่วนหนึ่งนี่ก็แบบ
ก็บ่สู้แบบว่าลมปานใดคันแบบว่าเรา
เห็นดุ
บ่อยากลมหลายคนหั้นนะ มันย้านมันมีกระแสลบหลายจั่งใดแบบว่าเราไปตั๋วไปยั่วเอาแบบนั้นแบบนี้นะ
เอา
ผู้ใดแบบว่าถูกใจแล้วก็ลมแต่ผู้นั้นแล้วก็แล้วหั้นนะก็บ่ได้ลมหลายคน
อืม โดย เอาจั่งซี้เนาะสำหรับคนใหม่ๆเนาะเข้ามาอยากรู้จักสาวปอนนี่ก็เข้ามาในฐานะอ้ายซะเนาะ
แม่น
อ้ายหรือว่าลุงป้าน้าอาหรือว่าในฐานะพ่อก็ได้เนาะ
แม่นรักแพง
บ่เพิ่นบ่คำมักเพลงหั้นนะก็อยากรู้จัก
โดย
แต่ว่าในการจีบชู้สาวนี่ก็คือขอ ถอยก่อนเนาะ ย้านเกิดดราม่าว่าซั่นซะเพิ่นก็ได้
แม่น
มีคือว่าไงทั้งสาวโสดก็ระแวง แล้วก็
แม่น
หนุ่มๆก็ระแวงตอนนี้ค่ะจักเป็นแนวใดเนาะ
ต่าง ต่างฝ่ายต่างระแวง
ต่างคนต่างย้านกันเนาะ
แม่นเลย อาจจะมีคนที่แบบว่าเว้าแล้วก็แนะนำวิธีเนาะ
อืม
บางทีนี่เราเวลาที่เราเว้าไปนี่มันตรงกับคนที่ว่าเพิ่นแนะนำก็อาจสิแบบอุ๊ยแม่นแล้วบ่ถูกหลอกประมาณนี้ขออนุญาตใช้คำว่าบ่สุภาพแหน่เนาะ เพิ่นก็สิแบบย้านประมาณนี้หั้นนะ
แม่ น
แต่ที่จริงแล้วก็เราต้องแบบเบิ่งกันไปโดนๆหั้นแหละเนาะ
โดย
ต้องมีสตินำกันหั้นแหละทุกคน บ่มีไผหลอกไผง่ายๆ
ใหญ่หมดแล้วเนาะ
เอาว่า
แม่
คันบ่พื้นชาวลาวตั๋วบ่าวไทยเนาะบ่าวไทยก็เคยตั๋วสาวลาวคือกันนั่นแหละ
โดยแต่ก็เพิ่นก็ปกป้องเนาะ
มันก็ การเว้าการจาการคุยนี่ก็ขึ้นอยู่กับคนบ่ได้ว่ารวมหมดทุกคนดอกเนาะบ่ว่าลาวหรือไทยเราก็ได้
คนหนึ่งโต๊ะแล้วก็ลามหมดเนาะแบบเน่าหมดเลยนะว่าแล้วก็
แม่น
ปลาตัวเดียวเนาะเน่าหมดคอกเขาว่า
สมมุติว่าถือคนหนึ่ง โต๊ะหรือลอกแต่ก็เพิ่นก็ต้องโหลมโหลมเบิดเลย แต่ตอนนี้ก็ชาวลาวแล้วก็จะดัง
เป็นแนวใดน้องล่ะในการเฮ็ดช่อง YouTube คือบ่เห็นเคลื่อนไหวแล้ว
<laughs> ยาก
ยากเวียกนี่
สิว่ายากนี่มันเป็นคำแก้ตัวบ่วะก็ยากเนาะจักสิให้ว่าแนวใด
อ๋อ
เป็นจั่งใดลองเฮ็ดแล้วความรู้สึก
ความรู้สึกก็คือยาก ยาก
ยากในขั้นตอนใด
<laughs> ยังบ่เป็นยังบ่รู้จักบ่เป็นตัดคลิปอิหยังหั้นยังบ่เก่งแล้วก็ กับอันแบบว่าเอาลงก็ เพิ่นตัดจักตัดอิหยังใส่อิหยังนะบ่รู้เอาลงแล้วเอาลงเลยหั้นนะ <laughs> ยังบ่เป็น
คือเฮ็ดหน้าปกหน้ามันหั้นบ่ หรือว่าแนวใดตัดคลิปตัดรูปใส่
หน้าปกแล้วก็ตัดตัวแบบว่าเราเว้าผิดอิหยังออกแต่ว่าบ่รู้จักมั้
โอ
อ๋อ
นตัดหั้นนะ
อืม
อืม
พยายามว่ามีต้องพิษเนาะท้ายรัวเลย15นาทีจึงเอามาลง
แล้วก็รู้สึกว่า ยากยากหลายนะแล้วก็บางเทื่อเราเอาลงเพิ่นก็ว่ามักว่าแบบบ่ได้ยินเสียงหั้นนะเพราะว่าเราบ่มีไมค์เนาะ
อืม
มันก็เลย
ต้องเว้าดังๆเด้อมื้อหน้า
<laughs>
เพราะว่าทางช่อง YouTube ทางน้องนี่ค่ะค่อนข้างแบบกระแสตอบรับดีเนาะ
ก็แม่น
โพสต์ลงไปนี่เออแบบ FC หลายเด้เพิ่นเข้ามาเบิ่งค่ะ
แม่นๆแต่ว่าเพิ่นก็
เพิ่นก็ท่าติดตามอยู่
แม่นเพิ่นก็ถามบางคนก็แชตมาถามอยู่คือว่าบ่ได้ลงคลิปแล้วว่าเฮ็ด YouTube ก็เลยอธิบายสู่เพิ่นฟังว่าสาเหตุมันเป็นจั่งใด <laughs>
ว่ายากแฮงเนาะ
แม่น
ตอบคำเดียวว่าคือยาก
ยาก
ถือว่าซุเจ้านี่เก่งสุดแล้วเนี่ย
เนาะ อืม
ยากในการตัดต่อ
<laughs> เบิ่งซุเจ้าคือว่าง่ายเนาะบัดไปเฮ็ดน่ะมันบ่ได้ง่ายคือเว้าเดะ
ถามว่าง่ายบ่ตอนแรกแรกมันก็ยากคือ
ยาก <laughs> ตอบ
เว้านั่นแหละ
แม่น <laughs>
ว่ายาก
แต่พอเฮ็ดไปเฮ็ดไปเนาะเราเริ่มเคยหรือว่าชินกับการตัดแต่งหั้นนะ
คำเดียว
แม่น
เพราะว่าการตกแต่งมันก็จะบ่เฮ็ดหลายขั้นตอนก็เฮ็ดขั้นตอนเดียวนี่ซ้ำไปซ้ำมาอยู่นั่นแหละ
ข้อยผั้นว่าบ่มีผู้บอกหั้นนะแบบว่าศึกษาเอาเอง
เอิ้นว่าศิษย์บ่มีครูเนาะ
แม่น <laughs>
ศิษย์บ่มีครูก็ยากยากแหน่จักหน่อย
แม่น
ต้องเห็นด้วยตัวเองเนาะ
แม่น
จักได้เท่าไหร่ในช่องเพิ่นน่ะ
ยอดซับเท่าใดนะ
ผู้ติดตามเราอะ
โดย
แม่
ประมาณ600ปลาย
ว้า
600 บ่
แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปเลยลงแต่สามคลิปซื่อ
สามคลิป
ขนาดบ่ได้เคลื่อนนะ
ๆแม่น
600
คะขนาดบ่ได้เคลื่อนไหว
แต่ก็บ่ได้ลงเลยลงตั้งแต่เปิดช่องแต่บัด
โอ้
อ่า
ทำอิฐ
คันถ้าลงเรื่อยๆอาจจะได้ผ่านแล้วบัดนี้เนาะ
ตัว
คลิปเนาะสามคลิปบอกว่ายอดซับ600ทุกคน
แม่นน่าจะผ่าน
โอ้ยคลิปเพิ่นนี่เป็นหมื่นก็มีแล้วเนาะ
แม่น
แม่นบ่
อ่า
เห็นอยู่แม่น
เอายอดวิวเป็นหมื่นเลยแม่นบ่
แม่น
อ๋อ คือบ่สานต่ออีก
แล้วเพิ่นบ่มีครูสอน
คลิปบัดคลิปที่ผ่านมาเด้อซะ
แม่น ฮะ
คลิปที่ผ่านมาเลยๆโลดเลย
เฮ็ดไป
แต่ว่าในอนาคตนี่อาจจะเป็นเน็ตไอดอลเลยก็ได้เนาะ
อา หรือไม่ก็ถ่ายแบบพวกอันอิหยังเกาะชีวิตประจำวันเนาะถ่ายลง
บางทีก็คันว่าเราลงชีวิตประจำวันเนาะ แต่ละมื้อก็เฮ็ดแต่เวียกอันเก่าก็ย้านเพิ่นบ่เบิ่งอีกแล้วบัดนี้ฮะ
อืม
จักสิไปไสอีกบัดนี้นะ
เอ็ดขี้อันเอ็ดกินนั่นแหละเนาะ
แม่น
คลิปกินกินหยังไปหั้นแหละเนาะ
อดผักอดหญ้าทายกินข้าวกินน้ำไปแบบนั้นนะ
เผื่อเพิ่นสิเบื่อบ่แม่นง่ายดอกเนาะ
อืม
เพราะว่าแต่ละมื้อนี่เพิ่นเฮ็ดเวียกหลายสิ่งหลายอย่าง
กับอีกอย่างก็อยู่เรือนก็บ่มีสัญญาณแหน่นะมันก็เลยขัดข้องหลายอย่าง
อืมบ่ได้แบบว่าเอา Wi-Fi เข้าบ่
ก็สิติดอยู่ยังบ่ได้ไปถามเขา
อืม
เพราะว่าติด
หลักๆก็คือยากนำสัญญาณแหล้วคลิปลงก็คือสิลงแต่เท่าใดชั่วโมง
คลิปละชั่วโมงบ่
แม่น
เพื่อเขาลงแล้วนะเพิ่นเบิ่งของหมู่เพิ่นเบิดแล้วเนาะ
แม่น
บ่เกี่ยวดอกเนาะมีแต่ถ้าหากผู้ใดมักเบิ่งเราหั้นนะลงคลิปหยังก็เบิ่งแต่เราหั้นแหละ
เลย
FC เพิ่นก็ได้ ก็ลองเฮ็ด
เพิ่นแหล้วเนาะ
อา
ว่าเฮาก็ งมห้างงมมก
อืม
ว่าแล้วเพิ่นบ่อึดเวียกเฮ็ดเนาะคันบ่มีอัน
โดย
YouTube นี่ก็โอ้แบบเฮ็ดแนวอื่นอีกเนาะ
แม่น
ค้าขายนี่ก็พอแรงแล้ว
บางคนก็บอกให้ไปถ่ายคลิปเฮ็ดเตาอิหยังให้เบิ่งให้เขาเราบ่มีรถมันไปบ่ได้
โลดเพิ่นเอาไปเบิด
ไปบ่ได้อีกรถก็บ่มีบัดนี้ฮะ เอาอันแม่ขี่ไปเลยเดะรถจักรคันเดียวก็อ้ายเอามือค่ายแล้วก็บ่มีรถจักรแม่ก็ขี่รถใหญ่ไปหน้า
รถจักร โอ้ เออ มีรถใหญ่คันหนึ่ง
แม่น
แล้วก็รถจักรอีกคันหนึ่ง
แม่น
วันนี้หาเพิ่นเอาไปคนละทาง
แม่น <laughs> ไปทางใดก็บ่ได้คุมื้อนี้บ่มีรถยาก
เข้าร้านเนาะ
อืม
แม่น
มีบ่อนเดียว
โดย
แล้วมื้อนี้ก็คือกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ซะ
แม่นกินแล้ว
โอ้ได้หยังกินอยู่คนเดียว
มื้อนี้บ่กินข้าวปุ้น
อืม <laughs> อยู่คนเดียวกินหยังก็แล้วนะเนาะ
แม่น
กินแบบง่าย
กินไปกินมาแล้วก็เบื่อ
เฮ็ดแต่แนวเก่าบ่
แหนมก็บ่เห็นไผเนาะ กินคนเดียว
ๆ คันพ่อแม่มานี่เข้ามานี่แบบเฮ็ดหยังสู่เพิ่นกินแต่ละมื้อ
ก็แล้วแต่เรามีบางเทื่อก็
อย่างเช่นมื้อแลงนี่เฮ็ดหยังมื้อแลง
มื้อแลงนี้บ่น่าจะเป็นต้มปลา
ต้มปลา
แม่นซื้อปลาไว้เดะ
อ๋อปลาตลาดบ่
แม่น
อืม
แนวอยู่แนวกินนี่ก็เฮ็ดเป็นอยู่บ่
ก็พอได้อยู่แต่ก็บ่เป็นซุอย่าง
อืม
เป็นแต่แนวเฮ็ดเป็นแหล้วเนาะ
แม่น
นี่เฮ็ดบ่เป็น <laughs>
แต่กี้บ่ได้เฮ็ดกินน่ะแต่กี้เอื้อยอยู่แล้ว
อืม
บัดนี้แล้วเพิ่นบ่อยู่แล้วเราก็เรียนเฮ็ดหั้นนะ
อืม
เพิ่นอยู่แล้วข้อยน่ะไปเฮ็ดเวียกอันอื่นมีแต่เพิ่นอยู่เรือนแล้วข้อยบ่สู้อยู่เลยแต่กี้
อืม แล้วบัดนี้หา
เพิ่นไปแล้วข้อยก็รับหน้าที่แทน
มีแต่เจ้าแหล้วเนาะบัดนี้
แม่น
ตื่นดึกลุกเช้านึ่งข้าวเลยเนาะคือเพิ่นว่า
แม่น
เตรียมข้าวเตรียมน้ำให้อั่นพ่อเพิ่นไปนา
แม่นให้แม่ไปนา
อืม ก็โอเคเนาะ ทางทีมงานมีหยังอยากเพิ่มเติมอีกบ่
เพิ่มเติมก็จักสิแนวใดเนาะเราก็ได้ถามมาเบิดแล้วนะเรื่องราวในชีวิตประจำวันเพิ่นก็มีแต่ว่าถ้าหากว่าเราบ่มีคำถามหรือคำอบรมก็มีแต่อยากให้ทางสหกรณ์เราก็พักผ่อนเนาะหรือว่าเฮ็ดเวียกให้เครื่องเพิ่นต่อ
โดย
ทางทีมงานนั่นก็สิก็ได้ขอตัวลาก่อนเนาะไว้โอกาสหน้าพบพ้อกันใหม่
โดย
โดย
โดยสบายด
อ่ะสบายดีเด้
สบายีดี
สบายดี
อ